ทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ อาการแสบตาคันตาก็หายไปเลย
พอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น ชัดขึ้น มันรู้สึกดวงตามันโพร่งขึ้น
กล่องครึ่งได้มั้งทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัว ดีคอนแทคเอ็กซ์ นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ขายดีมากๆสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องดวงตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้อเนื้อต้อลมต้อกระจกนะคะ แสบตาเคืองตานะคะ ดีคอนแทคของแท้ค่ะ ต้องมี QR code นะคะ แล้วก็มีซีลพลาสติกแบบนี้ มีวันเดือนผลิตชัดเจนนะคะ แล้วก็มีซีลพลาสติกแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะให้ดูนะคะ ดีคอนแทค 1 กล่องจะมีอยู่ทั้งหมด 30 เม็ดนะคะ ข้างในก็จะเป็นแผงแบบนี้ค่ะ มีทั้งหมด 30 เม็ดนะคะ มีทั้งหมด 3 แผง แผงละ 10 เม็ดค่ะ ถ้าเราแกะมาแล้วก็จะเป็นเม็ดสีอย่างนี้